จริงๆแล้วตอนนี้มันเกินความจุทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเหนือเขื่อนและด้านด้านท้ายเขื่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยในเกณฑ์ในเกณฑ์ปกติเนี่ยเรา การระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในเกณฑ์ปกติเนี่ยประมาณ สามพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยน้ำที่จะต้องระบายผ่านคือไม่ใช่ระบายฮะยกบานพ้นเลย นะฮะวันนี้อยู่ในเกณฑ์ สามพันเจ็ดร้อย สามพันหกร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็เกินกว่าเกณฑ์ปกติ จึงทำให้น้ำเนี่ยล้นตลิ่งเนี่ยด้านท้าย ไปตั้งแต่ตั้งแต่สัพพยานะฮะเอ่อ เอ่ออินบุรีสิงห์บุรีเนี่ยนะฮะระดับน้ำก็เอ่อล้นตลิ่งนะครับที่ที่เกินเกณฑ์มานะครับ คือตอนนี้นะครับน้ำที่มาจากเอ่อนครสวรรค์นะครับอันอย่างนี้ดีกว่าว่า น้ำพื้นที่น้ำท่วมที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ย มีทั้งเหนือนครสวรรค์ขึ้นไป นะฮะเป็นปริมาณเป็นปริมาณน้ำที่ ตกค้างอยู่ยังรอการระบายลงมา ก็คือท่วมขังอยู่ตามลุ่มน้ำ ยมกับน่านนะครับสุโขทัย กำแพงเพชรพิจิตร อะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับลงมา อุตรดิตถ์ต่างๆรวมทั้งนครสวรรค์ด้วยเนี่ยอันนี้ตอนบนเนี่ยก็ยังมีลักษณะน้ำท่วมทุ่งอยู่นะครับตกค้างอยู่รอการระบายนะฮะ และน้ำส่วนบนนั้นน่ะ ก็ไหลลงมาตลอดเวลานะฮะขณะนี้วัดได้ที่สถานี ซี สอง นครสวรรค์ตรงสะพานเดชาเราวัดได้ ตรงนั้นเนี่ยวันนี้ ปริมาณ สี่พันหกร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากไม่มีฝนตกเพิ่มเติมมากนักนะครับ น้ำส่วนนั้นก็ เคลื่อนตัวลงมาที่เขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็มี น้ำจากลุ่มน้ำสแกกรังมาเติมบ้าง ก็วันนี้ น้ำที่เคลื่อนตัวลงมาที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ในอัตราประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ครับ น้ำส่วนนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งได้ล้น ข้าม คันแล้วก็ช่องคันที่ขาด ตอนบนของเหนือเขื่อนเจ้าพระยานะครับอย่างเช่น คันกั้นน้ำมโนรม นะฮะทำให้น้ำส่วนหนึ่งเนี่ย บ่าเข้าไปทางฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งโน้นนะครับก็ไปปะทะท่วมสายเอเชียแล้วก็ลอดสายเอเชียเข้าไปในทุ่งของจังหวัดลพบุรีชัยนาท ครับตอนบนแล้วอยู่ฝั่งทางด้านโน้นนะครับนะฮะก็ทำให้น้ำปริมาณน้ำส่วนหนึ่งนอกจากจะท่วมขังตอนบนแล้วเนี่ย ยังทำให้คัน กั้นน้ำของแนวเขต ชลประทานเนี่ยขาด ทำให้น้ำไหลทะลักเข้าไปท่วม ทุ่งของจังหวัดชัยนาท ลพบุรีแล้วก็สระบุรีอยุธยานะครับ ด้านโน้น เท่ากับความจุคลองแล้วก็ล้นมีสภาพล้นแล้วก็ เราเองเราจะไปเราก็จะพยายามที่จะเอาน้ำส่วนเกินพวกนี้ กระจายเข้าในทุ่งที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วทุ่งนาที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วเราก็กระจายน้ำเข้าไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะเพื่อตัดยอดน้ำตอนบนให้ช่วยกัน ช่วยกันเราว่าทางด้านฝั่งตะวันออกเองเนี่ย ก็มีน้ำล้นเข้าไปในคันกั้นน้ำจากคันขาดนะครับ ซึ่งไม่สามารถควบคุมได้ นะครับแต่ของเราทางด้านฝั่งตะวันตกเนี่ย เราควบคุมปริมาณน้ำได้แต่แต่แต่ก็ รับน้ำเข้าไปในปริมาณที่เกินขีดจำกัดเหมือนกันนะครับ
พื้นที่ที่เก็บน้ำในส่วนของพื้นที่ที่ไร่นาที่เก็บเกี่ยวแล้วนี่คือประมาณกี่ไร่ครับในตอนนี้ที่เอาน้ำไปเก็บไว้
ในฝั่งของทางตะวันตกเองเนี่ยประมาณหนึ่งล้านไร่นะครับหนึ่งล้านไร่นะครับ เก็บเรากระจายน้ำเข้าไปได้ประมาณหนึ่งล้านไร่แล้วนะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับที่จะตัดน้ำตอนบนช่วยไปนะครับขณะนี้ครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมีการพิจารณาว่าน้ำส่วนเกินที่เรารับเข้าไปเนี่ย ก็จะต้องหาทางระบายลงสู่ทางทางตอนล่างของของระบบนะครับอย่างเช่นลงไปในเขตของทางด้านของ ปทุมธานีที่ ที่เรามีคาบเกี่ยวอยู่นะครับนครปฐมนะครับแม่น้ำสุพรรณที่เราจะลงระบายลงสู่ทะเลนะครับนะครับ
เขื่อนเจ้าพระยาในตอนนี้นะครับรับน้ำมาจากทางตอนเหนือนั้นเต็มอัตราที่เขื่อนจะรับได้แล้วนะครับทำให้ทางการนั้นจำเป็นต้องเปิดประตูระบายน้ำ สิบหก ประตูนะครับเพื่อที่จะลดน้ำในทางตอนบนให้ลงสู่ทางตอนล่างนะครับแต่ทางนี้ทางการจะยืนยันกับทีมข่าวรองภัยนะครับว่าน้ำที่ไหลเข้าไปตอนล่างนี้ทางการนั้นได้ลำเลียงน้ำที่ไหลเข้าไปสู่ไร่นาของชาวบ้านที่เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะบรรเทาไม่ให้ในตอนล่างนั้นเจอวิกฤตกับน้ำท่วมไปมากกว่านี้ พรัญยูเหล่ามงคลชัยศรีถ่ายภาพทินณภพ พันธนามทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ